เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน อัตราการเปลี่ยนแปลงของการใช้พลังงานในบ้านอยู่อาศัยมีหน่วยเป็นล้านล้าน BTU ต่อปีนะครับ ในปีที่ 1 นับจากคศ 2000 สามารถประมาณได้ด้วยฟังก์ชันนี้ครับ 2.17x กำลัง2ลบ 9.74x บวก 19.956 โอ้โห ตัวเลข ชวนมึนจริงๆนะครับ โดยที่ x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 15 แต่น้อยกว่าเท่ากับ 40 จงหาการใช้พลังงานในบ้านอยู่อาศัยทั้งหมด ตั้งแต่ ปี 15 นะครับ ถึงปี 40 นะครับ ข้อนี้ทำยังไงวะนะครับ คือเรานับ 1 ที่ปี 2000 ใช่ไหมนะครับ ก็เขียนได้ อัตรา การเปลี่ยนแปลงของการใช้พลังงานเนี่ยเขียนได้ตามฟังก์ชันนี้ ทีนี้ถ้าเราจะหาการใช้พลังงานนะครับ หาการใช้พลังงานไม่ใช่หาอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ หาตัวการใช้พลังงาน เราทำยังไงครับ เราก็ คืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยว โจทย์บอกอัตราการเปลี่ยนแปลง มันมีอัตรา การเปลี่ยนแปลง นะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ F การใช้พลังงาน นะ อันนี้เวลาหาอัตราออกมาเรียบร้อยแล้วมันคือ fx คำถามคือการใช้พลังงาน ฟังก์ชันมันจะเป็นยังไง นะการใช้พลังงาน ก็คือยังไม่ ตอนที่ยังไม่ไปหาอัตรา นะ f ตัวเนี้ย ฟังก์ชันเนี้ยตอนที่ยังไม่หาอัตรานะหน้าตาของฟังก์ชันเป็นยังไง ก็คือถ้าเราเอาฟังก์ชันของการใช้พลังงานนะไปหาอัตราเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันได้เป็น f นะครับ แล้วตอนที่มันยังไม่ใช่ อัตราเนี่ยมันเป็นอะไรหน้าตาฟังก์ชันเป็นยังไง ก็อย่างนี้คืออย่างนี้เราก็กำหนดนี้ครับ กำหนดให้ นะ การใช้พลังงานเนี่ย มันมีสัญลักษณ์เป็น G นะครับ นะ G ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ x นะครับถูกไหม x ก็คือปีที่ใช้อ่ะนะมันย่อมเป็นฟังก์ชันของ x ที่ นะครับ นะ x นะครับที่ x ตั้งแต่ 15 ที่ปีที่ x อย่างนี้นะครับ หน่วยเป็น อะไร ล้านล้าน BTU กำหนด G ขึ้นมา ทีนี้เขาบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็น F ก็หมายความว่าไงครับ หมายความว่า G เนี่ยถ้าเราเอาไปดิฟ G คือการใช้พลังงาน ถ้าเอาไปดิฟมันจะได้เป็นอัตราการใช้พลังงาน จะมีคำว่าอัตราเพิ่มเข้ามาถูกไหมก็จากโจทย์เนี่ยก็จะบอกเราว่าถ้าเราเอา G เนี่ยไปดิฟหรือไปหาอนุพันธ์เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น F อย่างนี้นะอย่างนี้ งั้นสาระที่โจทย์บอกมาแค่นี้ แต่โจทย์ไม่ได้ให้เราหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับอัตราเลย โจทย์ให้เราเนี่ยหาการใช้พลังงานโดยไม่มีอัตรา ไม่ได้เกี่ยวกับอัตรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำมาก็คือว่าเราต้องหาย้อนกลับไปว่า G ที่ยังไม่ดิฟหน้าตาของ G เป็นยังไงเนี่ยสาระสำคัญเป็นแค่นี้ นะครับ งั้นถ้า G ดิฟแล้วได้ F ถ้า G ยังไม่ดิฟเราหาไงครับ เราก็หาย้อนกลับ กระบวนการหาอนุพันธ์ เราเรียกว่าการหาปริพันธ์นะครับ นะหรือภาษาอังกฤษใช้ integration นะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่าเราเอาไป integrate อะนะครับ ถ้าเราอยากได้ g วิธีการง่ายๆก็คือ เอา f เนี่ยตัวเนี้ยนะอนุพันธ์ของ g ได้ f เราก็เอา f เนี่ยมา integrate ก็คือจัดการย้อนกลับมัน โอเคนะไม่งงนะ เราก็หา g ออกมาโดย integrate f f ก็คือ 2.17 x กำลังสองลบ 9.74 x บวก 19.5.956 นะครับdx อย่างนี้ อินทิเกรตตัวนี้ได้อะไรครับนะก็ได้เป็น 2.17 x กำลังสองก็กลายเป็น x กำลังสามแล้วก็ส่วน 3 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 9.74 นะ x ก็จะกลายเป็น x กำลังสองแล้วก็ส่วน 2 บวก 19.956 นะครับ แล้วก็มี x โผล่มาเพราะว่าเป็นค่าคงที่อินทิเกรตค่าคงที่ก็ได้ x แล้วก็บวก 4 อย่างนี้ ถูกไหมนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือหาอะไรครับ เราก็ต้องหา c โอ้ c โจทย์ไม่ได้บอกอะไรมาเลยดิ ไม่เป็นไรติด c ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว คืออย่างนี้โจทย์ให้หาตั้งแต่ปีที่ 15 ถึง 40 อ่ะ นะครับ โจทย์นี่ฮะปีที่15ถึงคริสตศักราช15ถึง40คือ 2,000 เนี่ยนับ x เป็น1นะถ้าปี 2005 ก็ x ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็ต้องเป็น15นะครับ อันนี้ gx อันนี้ฟังก์ชันของค่าใช้จ่าย นะอันนี้คือ ค่าใช้ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายค่าใช้พลังงาน การใช้พลังงาน ใช้พลังงาน ตามฟังก์ชัน g ตัวนี้นะ ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ โจทย์ให้หาการใช้พลังงานตั้งแต่ปี 15คศ 2015 นะครับ ถึงคศ 2040 ทีนี้เรา ลองดูอย่างนี้นิดนึงครับ นะถ้าคศ 2000 เนี่ยเรานับ x เป็น1นะคศ 2000 เรานับ x เป็น 1 ถามว่าถ้าคศ 15 x มันจะเป็นอะไรครับ x มันก็จะเป็น 15 ถูกไหมพศ 15 x ก็เป็น 15นะ 2000 ที่ 1 2001 ก็2ถูกไหม อ๋อ ปีที่ 1 นับจาก 2,000 ปีที่ 1 นับจาก 2,000 ก็แสดงว่า มันต้องไปนับ 1 ที่ 2001 อย่างนี้ครับอย่างนี้ทีนี้ ก็หมายความว่า เลขตัวท้ายที่เป็น 1 กับเลขของ x เนี่ยมันจะสอดคล้องกันพอดี 2001 นับ 1 2002 นับ 2 2015 ก็นับ 15อย่างนี้นะครับทีนี้ก็หมายความว่า 2040 ก็นับ x เป็น 40 นั่นเองนะครับก็อย่างนี้ ทีนี้โจทย์ให้หา ว่า พลังงานที่ใช้ตั้งแต่ปี ทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นถึงปี 15 2015 เนี่ย เท่าไหร่อันนี้โจทย์ไม่ได้ถาม ปีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2040 เนี่ยเท่าไหร่นี้โจทย์ก็ไม่ได้ถามแต่โจทย์ถามว่าตัดท่อนมาหาแค่ปี 15 ถึงปี 40 นะครับ นะ นี่ก็หมายความว่าไงครับที่โจทย์บอกก็คือ การใช้พลังงาน นะ ตั้งแต่ ปี 15 2015 ถึง 2040 มันหาได้จากอะไรครับมันก็หาได้จาก เอา อะไร เอาพลังงานที่ใช้ถึงปี 40 ตั้ง แล้วก็ลบกับพลังงานที่ใช้ ใน 15 ปีแรกอะนะ ถึงปี 15 นะ พลังงาน ที่ใช้ นะครับ ถึงปี 2040 ตั้งแล้วก็ลบกับพลังงาน ที่ใช้ ในช่วง 15 ปีแรกตอนเริ่มนับนะครับขณะเริ่มนับที่ใช้ ถึงปี 2015 ก็จะกลายเป็นพลังงานตั้งแต่ปี 15 ถึง 40 ก็คือตัดท่อนหนึ่ง นะครับนึกภาพออกไหม ก็คืออย่างนี้ พลังงานที่ใช้ 40 ปี นะอันนี้ถึง ตั้งแต่นับ 1 นะครับถึง 40 นะ นี่พลังงานที่ใช้ทั้งหมดนะตั้งแต่นับ 1 ถึง 40 แล้วก็พลังงานที่ใช้ทั้งหมด นะ ตั้งแต่นับ 1 ถึง 15 อันนี้ 15 ปี นะครับ ถึงปี 2040 อันนี้ถึงปี 2015 แต่เราต้องการท่อนหนึ่งครับ เราต้องการพลังงานที่ใช้ตั้งแต่ปี 15 ถึงปี 40 ถูกไหมงั้นพลังงานที่ใช้ที่เราต้องการก็คือเราต้องการท่อนนี้ครับ ท่อนนี้ก็ทำไงครับก็เอาพลังงานที่ใช้ถึงปี 40 ตั้งแล้วก็ลบด้วยพลังงานที่ใช้ถึงปี 15 ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนั่นเอง นะครับ หรือสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับ แล้วก็พลังงานที่ใช้หาได้ไงหาได้จาก G ถูกไหมเราก็สรุปได้ว่านะครับ การใช้ นะ พลังงาน ปี 15 ถึง 40 ก็เราก็หาได้จากเอาฟังก์ชัน G ที่ใช้มา 40 ปีนะครับที่ x เป็น 40 เนี่ย เราใช้ตั้งแต่ปีที่ x เป็น 15 จนกระทั่งถึง x 40 ถูกไหมเราก็เอาที่ g ที่ x เป็น 40 ตั้งแล้วก็ลบกับปี 15 ก็คือปีที่ g เป็น 15แค่นี้เองนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือหา g 40 ลบ g 15 นะครับ นะโอเคอ่ะทีนี้เราก็ไปหา G 40 G 40หาไงครับเราก็หาได้จากฟังก์ชัน G ตัวนี้ถูกไหมเราก็40แทนลงไปในนี้ นะครับ 2.17 40กำลัง3ส่วน3นะลบ 9.74 40กำลัง2ส่วน2นะครับ บวก 19.956 นะครับ เข้าใจว่าที่เลขมันดูวุ่นๆอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นข้อมูลจริงมั้งนะครับไม่ใช่เลขสมมุตินะครับก็เลยออกมาวุ่นหน่อยนะบวก4นี้คิดเลขออกมานะไปกดเครื่องคิดเลขเลยนะเลขตัวนี้เราคิดคงเหนื่อยนะคิดได้เลยอาจจะนานหน่อยนะไปกดเครื่องคิดเลขออกมาเลยมันก็จะได้เป็นอะไรครับมันจะได้เป็น 39299.57 นะครับ 39.299 392ไม่ใช่39เนี่ยอะไรอย่างนี้ครับ 39299.57 นะครับ นะบวก c ด้วยอย่าลืมนะครับ โอเคนะอันนี้คือ g ที่ปี 40 นะครับแทน x ด้วย 40 ต่อไปหา g ที่ปี 15 นะครับก็แทน x ปี 15 แทน x ด้วยอะไรครับแทน x ด้วย 15ก็ได้เป็น 2.17 นะ15กำลัง3ส่วน3บวกไม่ใช่ลบ 9.74 15กำลัง2ส่วน2บวก 19.956 นะคูณ15บวก4นะครับ อ่ะคิดเลขออกมาก็จะได้เป็นอะไรครับก็จะได้ตัวเลขเป็น1644ครับ 1644.84 บวก4นะครับอ่ะโอเคนะทีนี้เราก็จับลบกันครับ เพราะฉะนั้น การใช้ พลังงาน ปี 15 ถึง 40 นะครับก็เท่ากับเท่าไหร่ครับก็จับลบกันเอา 40 ตั้งก่อน 40 คือ 39299.57 บวก 4 ลบด้วยปี อะไรลบด้วยปี 15 ก็คือลบด้วย 1644.84 บวก 4 นะครับ ลบกันได้อะไรครับ นะก็กระจายลบเข้าไปก็จะเป็น 39299.57 บวก 4 ลบ 1644.84 นี้กระจายลบเข้าไปก็เป็นลบ 4 4 ลบ 4 หายไป4 หายไปแล้วถึงว่าทีนี้ก็เหลือแค่ตัวเลขล้วนๆกลายเป็นตัวเลข 37654 นะครับจุด73 หน่วยก็เป็น ล้านล้าน BTU นะครับ ล้าน ล้าน BTU โอ้ก็จบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่า นะครับ ในบ้าน ใช้พลังงานไปนะครับ ใช้พลังงาน ไปตั้งแต่ปี 15 ถึง 40 นะ ปี 15 ถึง 40 เป็น 37654.73 ล้านล้าน BTU จบครับ โอเคนะก็จะได้ประมาณนี้